ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกระจกเอ่อเลนส์ตัดแสงของ Spoon นะครับ ก็จะมีกระจกมองข้าง และก็กระจกมองหลังครับผม ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้คนที่ดูอยู่จะดูออกไหม ก็คือมันจะตัดแสงได้ประมาณนี้ครับผม ก็ถามว่าช่วยได้เยอะไหม ก็ช่วยได้เล็กน้อยครับผม เลนส์มันจะออกสีฟ้านิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอรถที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวรอระหว่างรอรถที่ผ่านมาก็คือ ตัวกระจกตัวมองตัวกระจกมองหลังนะครับ เลนส์มันจะวายกว่าปกติเล็กน้อยครับผม แต่ตัวกระจกมองข้างเนี่ย ก็จะไม่ค่อยจะวายไม่ไม่เท่ากระจกมองหลังครับ เดี๋ยวรอรถที่แซงมาแป๊บนึงนะครับ ราคาเนี่ยผมก็เคยทำไว้เมื่อคลิปก่อนแล้วนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะถามว่าตัดแสงได้ไหมก็ตัดได้เล็กน้อยครับผมนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ครับผมนะครับ ถามว่าเอ่อเวลาเจอพวกรถสูงๆหรือรถพวก Fortuner เนี่ย มันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้เล็กน้อยครับผม ครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ